สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ่ายโมงตรงครับนำข่าวดีมาบอกผู้สูงอายุทั่วประเทศครับ เพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับ ฟังครับ วันนี้มีการประชุมคณะ วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ผลการประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบหลักการปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุจากเดิม รับตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุ หกร้อย ถึง ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็น เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็มีการปรับเบี้ยคนพิการ เป็นพันทั่วหน้าเลยนะครับ แล้วก็ มีมติเห็นชอบเด็กแรกเกิดได้ หกร้อย บาททั่วหน้าไม่ต้องคัดกรองรายได้ครับ อันนี้เป็นข่าวดีนำมาบอกพี่น้องวันนี้ครับ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่มีมติเห็นชอบในหลักการตามที่กระทรวงพม.เสนอครับ เสนอปรับฐานกลุ่มเป้าหมายโครงการเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึง หก ปีในครัวเรือนที่มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทจากเดือนละ หกร้อย นะครับ ปรับให้เป็นอุดหนุนแบบทั่วหน้าโดยไม่ต้องคัดกรองรายได้นะครับโดยให้ครอบคลุมตั้งแต่ในครรภ์สี่เดือนอันนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับรายละเอียดก็คือเดิม เด็กที่จะได้เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับถึงหกปีนะครับคุณพ่อคุณแม่จะต้องไปลงทะเบียนรับสิทธิ์นะ แล้วก็ผ่านการคัดกรองใครเป็นครอบครัวที่มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีจึงจะได้หกร้อยบาท ต่อเดือนนะเด็กเด็กกลุ่มนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ ในหลักการตามที่กระทรวงพม.เสนอก็คือเด็ก จะให้หกร้อยบาททั่วหน้าต่อไปไม่ต้องคัดกรองรายได้ว่ารายได้เฉลี่ยไม่เกินแสนบาทจึงได้นะครับต่อไปได้หกร้อยทั่วหน้าทุกคนนะครับแต่ว่าจะเริ่มได้ตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไป จะต้องติดตามข่าวอีกครั้งนะครับวันนี้ก็เป็นข่าวดีแล้วที่มติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการเด็กได้หกร้อยทั่วหน้าทุกคนนะครับต่อไปครับ เรื่องสำคัญวันนี้ครับ มติครม.เห็นชอบ ในหลักการปรับเพิ่ม เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากเดิม ผู้สูงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้เดือนละหกร้อยนะครับ ต่อไปครับ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้เป็นเดือนละเจ็ดร้อยนะครับปรับเพิ่มขึ้นมาหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็อีกกลุ่มครับผู้สูงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีเดิมได้เดือนละเจ็ดร้อยต่อไปจะเพิ่มเป็นเดือนละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีเดิมได้เดือนละแปดร้อยต่อไปจะได้เป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาทครับ แล้วก็ผู้อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปเดิมได้เดือนละพันต่อไปก็จะได้เป็นเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับก็เป็นข่าวดีนำมาบอกผู้สูงอายุครับส่วนจะเริ่มได้เดือนไหนเป็นต้นไปติดตามข่าวอีกครั้งนะครับ เพราะว่าในรายละเอียดข่าวเขายังไม่บอกนะครับเราก็จะติดตามข่าวมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็เรื่องที่สามที่มติคณะรัฐมนตรีที่จังหวัดเชียงใหม่เห็นชอบวันนี้ก็คือตามที่กระทรวงพมเสนอครับ ปรับการจ่ายเบี้ยคนพิการจากเดิมเนี่ยมีการจ่ายสองอัตราครับ ผู้พิการอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปได้เดือนละแปดร้อยนะครับเดิมนะครับเดิม แล้วก็ผู้พิการอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อไปครับจะปรับเพิ่มการจ่ายคนพิการนะครับทุกกลุ่มอายุจะได้เป็นพันทั่วหน้าเท่ากันหมดอันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับคนพิการเช่นเดียวกันนะครับ รายละเอียดจะติดตามข่าวมาเล่าให้ฟังครับว่าจะเริ่มได้วันไหนอะไรยังไงแต่ว่าทั้งหมดก็เป็นมติคณะรัฐมนตรีวันนี้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับก็นำมาเล่าสู่กันฟังครับสวัสดีครับ